สวยมากๆ ผมให้ดูงานใกล้ๆนะครับ นี่ ดูเหมือนลูกใหญ่นะ แต่จริงๆเล็กมากนี่เทียบกับมือ เกือบเท่าลูก หนึ่ง เอ แล้วนิดเดียวเอง แต่ว่ามันมีความกว้างมากๆครับ นี่ตรงหมุดเป็นไทเทเนียมสวยมาก ต้องลองมาเล่นเห็นไหมว่า ดูโฟกัส เห็นไหม ลูก ลูกดูเล็กมาก เดี๋ยวผมจะเทียบกับลูกอื่นให้ดู อันนี้ Super Cell เห็นไหม กว้างกว่าเยอะเลย แล้วก็เล็กกว่ามากๆด้วย เล็กกว่ามาก นี่เห็นไหม นี่ นี่ เทียบกับตัวนี้ ตัวนี้จำชื่อรุ่นไม่ได้เหมือนกันของ Japan Tech นะ เล็กเท่าๆกันเลย ใครใครชอบลูกเล็กนี่ใกล้เคียงกันมาก ใกล้เคียงมากๆ ส่วนความสูง สูง Sky Baron สูงกว่านิดนึง ถ้าใครชอบแนวนี้นี่ เท่มากดู ลูกมันเล็กมากอะแต่ว่าทรงเป็นแบบทรง H อันนี้จะเป็นทรงแบบ Butterfly แบบเฉียบๆใช่ไหม นี่ เอาเป็นว่าใครสนใจลูกนี้นะครับ บอกเลยว่าน่าโดนมากๆเลย ใครอยากเล่น สี่ เอ ลูกนี้คุณภาพโคตรๆนะ ถือว่าเป็นตัว สี่ เอ ที่มีคุณภาพในการแข่งขันนะครับผม แบบนี้นะที่เขาใช้เล่นในการแข่งขันระดับโลกกันเลยนะครับผมเล่นดีมากๆ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ใครสนใจสอบถามที่ร้าน BH SPIN ได้ครับ